ผมได้ไปแจ้งตำรวจแล้วครับเขาไม่กลับเลยครับ
เหรอ
คนเป็นคนดีด้วยในสายตาผมนะเป็นคนดีแค่ไม่กลับบ้านมาก็เป็นห่วงครับ
โอ้นั่นน่ะสิเนาะ
ครับ
แปลกจังเลย
ฮัลโหลดีครับ
สวัสดีครับผมติดต่อจากเพจอีเต้ยอีจันนะ
ครับ
จะสอบถามห้อง7นะครับผม
อ๋อ ผมได้ไปแจ้งตำรวจแล้วครับเขาไม่กลับเลยครับ
เหรอ
ครับผม
โอ้ my god
เขาไม่เขาออกจากที่นี่ไป ประมาณวันที่15ครับ
15เดือนที่แล้วใช่ไหมพี่
เดือนนี้เดือนตุลา
อ๋อเดือนนี้พฤศจิแล้วครับพี่
ใช่ครับ
ออกไปตั้งแต่15ตุลาใช่ไหมครับ
หายไปประมาณสัก10 วันได้ผมก็กลัวครับ <laughs> เพราะว่าพักอยู่กับผมผมก็ต้องไปแจ้งตำรวจแล้วว่าคนหายไงประมาณนั้น
อ๋อ อ๋ออ๋อไม่ได้แจ้งแนวว่าเขาไอ ขโมยเงินหาเอาเงินไปอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ใช่ไหม
อ๋อไม่ครับแจ้งว่าคนหายครับไม่กลับมาบ้านอะไรอย่างนี้
อ๋อ อ๋อไม่กลับมาบ้านแต่เขา
เพราะสงสัยว่าเพราะเบอร์โทรศัพท์ก็อยู่ที่ตัวกุญแจทำไมไม่โทรมา
อ๋อฮะหมายถึงว่าโทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์ยังไงนะครับพี่
เบอร์โทรศัพท์ของเกสต์เฮาส์อ่ะ
เบอร์โทรศัพท์ของเกสต์เฮาส์เขาก็มีใช่ไหม
มีก็อยู่ที่ตัวกุญแจนั่นแหละ
อ๋ออยู่ที่ตัวกุญแจครับผม
เขาก็เป็นคนฉลาดนะถ้าที่รู้ เคยมาเมืองไทยพูดภาษาไทยได้อะไรเนี่ย
อ๋อได้ครับผม
เป็นคนดีด้วยในสายตาผมนะเป็นคนดี แค่ไม่กลับบ้านมาก็เป็นห่วงครับ
โอ้นั่นน่ะสิเนาะแปลกจังเลย
ครับ
แล้ว เขาก็หายไปเลยเหรอเขาเต้ยก็ติดต่อเขาไม่ได้เนี่ยเขาจะให้ตามหาลูกให้เนี่ย
อืม ก็เข้าใจครับไม่รู้ทำไง
ครับผมโอเคโอเคได้เลยครับผมยังไงขออนุญาตติดต่อไปเรื่อยๆนะครับผม
อืม ครับผมครับ
ครับขอบคุณครับ เคสนี้นะครับเดี๋ยวเราลองไปตามหา ลูกให้เขาก่อนมิสเตอร์จานนะครับแต่ว่าตอนนี้ทางเกสต์เฮาส์เขาก็เป็นห่วงเหมือนกันเขาไปแจ้งคนหายไว้แล้วกับตำรวจนะครับ ก็ เจอไม่เจอลูกยังไงหรือว่าเจอลูกแล้วแล้วก็เขาเป็นห่วงพ่อแล้วก็เดี๋ยวเราพยายามติดต่อมิสเตอร์จานอีกทีหนึ่งนะครับไม่รู้ว่าตอนนี้เขาไปอยู่ที่ไหนของประเทศไทยหรือว่าบินไปต่างประเทศไปทำธุระหรือว่าไปอะไรยังไงนะเขาไม่มีใครติดต่อเขาได้เลยที่นี่นะครับเดี๋ยวลองอัปเดตอีกทีหนึ่งแต่ว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวไปเจอกันที่ปักธงชัยนครราชสีมาก่อนนะครับไปตามหาลูกชายให้เขาเนาะ